ก็เป็นคณะกรรมการนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับในเป็นคณะกรรมการที่ตั้งโดยทางท่านอธิบดีนะครับ ก็ ในการพูดคุยนะครับพูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ย ในส่วนของทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะได้สอบสวน ได้ทำการสอบสวน ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงที่เข้ามาใน เขตของทางราชทัณฑ์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ทางเจ้าที่ต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน ที่รับผิดชอบนะครับ ก็ ทางผมนะครับ ทางผมกับทางท่านปลัดก็ได้พิจารณาสั่งการว่า จะได้ ตั้งให้ดีไซน์นะครับร่วมทำการสืบสวนนะครับร่วมทำการสืบสวนในคดีนี้นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้9 โมงเช้านะครับ ก็จะเข้าไปยังพื้นที่ที่พิเศษกรุงเทพนะครับจะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของดีไซน์นะครับ เราจะตั้งเป็นคดีสืบสวนเลยนะครับ ส่วนเส้นเงินอะไรต่างๆ ก็จะเป็นหน้าที่ของทางดีไซน์เนี่ย ก็จะประสานกับทางปปงนะครับ เพื่อ พิสูจน์ทราบนะครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ท่านครับกรณีดังกล่าวเนี่ยกลุ่ม จีนเทาเนี่ยท่านพอจะเปิดเผยไหมครับเป็นกลุ่มไหนที่แบบพยายามทำให้ภาพลักษณ์ตรงนี้เสื่อมเสียครับท่าน
ครับใน พิเศษกรุงเทพเนี่ยมีกลุ่มจีนเทาเนี่ยประมาณ200 คนนะครับก็มีมาจากหลายส่วนประมาณ200 คน แต่ในส่วนนี้ครับ
ที่ถ้าทำผิดอะครับ เกี่ยวข้องกับทำ
ที่เกี่ยวข้องในตอนนี้ ทราบที่ทราบเนี่ยคือ2 คน
สองคน
ครับผม2 คน
แล้วเจ้าหน้าที่อะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องณเวรที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยประมาณ 6-7 คนนะครับ ตั้งแต่ประตูจนถึงเข้าไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะ
คำว่า จุดเกิดเหตุที่ท่านรัฐมนตรีหมายถึงคือห้องทำงานของผบ.เรือนจำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ห้องทำงานของผบ.นะฮะเท่าที่ทราบเนี่ยสอบถามจากทางคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ย มันเป็นห้องเหมือนเป็นห้องของผู้คุมนะครับ เป็นห้องของผู้คุม ห้องของผู้คุมแล้วก็มีการแปลงสภาพนะครับ มีการแปลงสภาพแล้วก็ ส่วนห้องผบ.เนี่ยเป็นอยู่ชั้นบนนะครับผม
ทำมาพาผู้หญิงเข้าไปกี่ครั้งแล้วครับกี่รอบแล้วครับจากที่นั้น
อันนี้คงต้อง อยู่ระหว่างการสืบสวนนะเพราะว่าเท่าที่เราทราบเนี่ย เราก็ทราบ จากในวันที่เกิดเหตุครับผม
จากที่ท่านว่ามีการดัดแปลงสภาพห้องควบคุมเนี่ยสภาพเป็นยังไงครับ
ก็จากคำชี้แจงก็มีการ มีประตูกั้นนะครับมันเหมือนกับเป็นห้องรับรองนะครับ จากห้องเจ้าที่เขาอันนี้จาก ทางที่แจ้งให้ทราบนะเขาบอกเหมือนเรือนจำทั่วไปที่เราเคยไปตรวจนะแต่ห้องเหมือนห้องเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่ก็มีการดัดแปลง ทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าต้องนี้ขออนุญาตว่าพรุ่งนี้9 โมงนะครับ ผมจะเข้าไปแล้วก็ ถ้าท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมในรายละเอียดเนี่ยผมว่าจะชัดกว่าครับผม
อยากจะถามสภาพห้องหน่อยครับภายในห้องมันจะเป็นโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียงหรือมีอะไรแบบภายในจะบอกลักษณะห้องอะไรนะ
ก็ ขออนุญาตไปดูกับตาตอนพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็น
เหตุจากหลักฐานที่ท่านทราบมาเนี่ยเขาเดินทางมายังไงและออกไปยังไงมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไหมฮะ
ก็ในส่วนนี้นะครับกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ กู้ได้นะกู้ได้เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย ถูกลบไปนะถูกลบไปแต่ตอนนี้ก็กู้ได้ก็มีพยานหลักฐาน พอสมควรนะมีพยานหลักฐานพอสมควรครับ
เป็นผู้
ปรากฏชัดว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่ามีผู้ต้องหาหรือว่ามีผู้ต้องขังเข้าไปเดินหรือไปยังไงไหม
ครับก็มีผู้ต้องขังเนี่ยเดินอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินนะครับส่วนเจ้าที่เนี่ยใครจะเกี่ยวข้องไงก็คงต้องรับผิดชอบเป็นส่วนๆไปในส่วนนี้ครับ
อยากถามท่านรัฐมนตรีค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ 16 พฤศจิกเนี่ยมันมีในเรื่องของการเข้าตรวจค้นจู่โจมแต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะมันสตาร์ทตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะที่เราเห็นว่า
อ๋ออันนี้เราไม่สามารถยืนยันได้นะเรายังไม่สามารถยืนยันได้ว่า เริ่มทำเมื่อไหร่ยังไงครับผมครับ
สรุปกลุ่มนางแบบที่เข้ามาที่บอกว่าใช้เส้นทางลับผ่านห้องผบ.เรือนจำไปอันนี้คือใช้เส้นทางลับจริงหรือว่า
เป็นเส้นทางปกติเลยฮะเป็นเส้นทางปกติเลยครับไม่ใช่เป็นเส้นทางลับ
เดินตามเส้นทาง
สรุปหญิงสาวคนนี้ครับเป็นเชื้อชาติอะไรครับเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นจีนนะครับ
เป็นจีนนะใช่จีนครับผม
เป็นจีนเลยใช่ไหมครับ
กี่รายอะ
กี่คนคะ
สองคนนะฮะ
เวลาที่เข้าไปประมาณกี่โมงยังไง
อันนี้รายละเอียดยังไม่ได้ทราบนะเพราะว่า
ไปรอบดึกตอนคืนไหมครับหลังจากเลิกราชการ
ตอนกลางวันนะตอนกลางวันครับผมครับ
กลางวันเลย
สวัสดีครับพชระผู้เจริญภักดีนะฮะ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับสืบสาน รักษาต่อยอดนะฮะ ในรอบ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวที่ประชาชนมีความสุขก็คือ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะพระองค์ เสด็จเยือน ประเทศสาธารณรัฐประเทศจีนนะฮะสาธารณรัฐประชาชนจีน สีจิ้นผิงก็ให้การต้อนรับ และ สีจิ้นผิงก็ประกาศซื้อข้าว 500,000 ตัน ซึ่งไทยขายข้าวให้จีนไม่ได้มานานแล้วนะครับ ตลอดที่ผ่านมาไม่ว่าจะนับเรื่องชเวโกโก หรือเรื่องเต้าหู้ตู้ห่าวอะไรก็ดีเรื่องสแกมเมอร์ในเขมรก็ดี ล้วนเป็น ฝีหลบในเน่าใน สกปรกใน เลอะเทอะเปอะกินกันแหลกแดกกันด่วน ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่รู้นะฮะเราก็ฟังคร่าวๆจาก กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องที่เจิญตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีพี่แจงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีท่านไตรรงค์ แล้วก็มี พลตำรวจเอกดร.สุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ก็ทำให้เราได้ เรียนรู้เข้าใจความจริง เรื่องราวของตำรวจในประเทศไทย ซึ่งผมเอง มีน้องชายเป็นตำรวจ 2-3 คน ก็พอจะรู้เรื่องอยู่บ้างนะฮะ แต่เรื่องตั๋วไม่รู้เพราะว่าเวลาจะซื้อตั๋วไป การบินไทยก็จะมีคนซื้อให้จะซื้อตั๋วไปรถไฟก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลยเดี๋ยวนี้ รถทัวร์ยิ่งไม่ได้ซื้อใหญ่เลยไม่รู้เรื่องราวของตั๋ว เรื่องราวของตั๋ว คงจะต้องสอบถามกับคนที่มีหน้าที่ซื้อและขายตั๋วครับ นี่การเมืองก็ แซ่บ การเมืองไทยวันนี้แซ่บและข้อแรก หลังจากท่านนายกอนุทินประกาศยุบสภา 12 ธันวานี่เหลือกี่วันแล้วเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่น้องปู22วันนี้22นะฮะ23 24 25 26 27 28 29 30ก็เหลือประมาณ20วัน เพราะนั้น นักการเมืองที่ดีนักเลือกตั้ง ตลาดการเมืองคึกคักมากมีคนยกหูมาถาม น้องผมก็เลยบอกว่า ทุกพรรคเขามีข้อมูลหมดนะฮะ พรรคการเมืองที่ตั้งใหม่ตั้งเก่าล้วนมีข้อมูลหมดครับ หลากหลายพรรคการเมืองเขาผ่านการเลือกตั้งมายาวนาน โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญ60ประกาศใช้เนี่ย เขารู้เรื่องราว ได้ดีนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำลายสถาบันผมไม่ได้บอกว่ากลุ่มไหนนะครับเพราะว่า ทุกสังคม มีทั้งดีและไม่ดี ผมเองก็ ต้องส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง สืบสานรักษาต่อยอดครับเพราะประเทศไทยพระมหากษัตริย์สร้างนะฮะพระมหากษัตริย์สร้าง จีนเองก็รู้ จีนศึกษาประวัติศาสตร์ไทย และพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ก็พระราชทานทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ รวมทั้งตัวเก้ากับผมด้วย พี่น้องทหารหาญขาขาดบาดเจ็บ พระองค์ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างขาเทียมที่ดีสุดโลกให้พี่น้องทหารหาญ พระราชทานของครัวพระราชทานครับ น้ำพระทัยใสสะอาดนะ ไม่ได้เหมือนกวนการเมืองหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นแย่งกันเดินรวมกันตี ก็ว่ากันไปนะครับการ ทำการเมืองในยุคใหม่แยกกันเดินรวมกันตี ประชาชนรู้เองเห็นเองครับหรือว่าปัจจันติปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ ทีนี้เราก็บอกว่าเหลืออยู่เวลา20 วัน เราก็ต้องเตรียมพร้อมไงครับเลือกให้เอ็กซเรย์คนดี คนที่ไม่ทำร้ายสถาบันคนบางคนคิดชั่วนะฮะนี่ผมเห็นนักการเมืองย้ายพรรค ไปอยู่กลุ่มการเมืองที่ทำร้ายสถาบันเพราะมั่นใจเพราะอะไรครับใช้เงินน้อยเขาบอกใช้เงินน้อย โอเคก็ไม่ว่าไปอันนั้นคือเหตุผลที่เขาย้ายไปอยู่กลุ่มการเมืองที่ทำร้ายสถาบันเพราะใช้เงินน้อย อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเรตติ้งคน รุ่นใหม่ผมก็เลยถามว่าทำไม ไม่เริ่มอย่างพวกเราผมเริ่มที่ตัวผมลูกผมหลานผม อธิบายเขา ผมก็คุยกับคุณครูประวัติศาสตร์ท่านก็บอกว่า ตอนนี้มีแล้วครูประวัติศาสตร์แต่ว่าขาดช่วงไปนานนะฮะ เริ่มสมัยไหน ขาดไปช่วงไหน ต้องถามจาก กระทรวง ศึกษาธิการสพฐ.การอาชีวะ อันนี้คือความจริงในประเทศไทยในเช้าวันเสาร์ เช้าวันหยุดหลังจากพี่หนูไปปราบ บัตรปลอมบัตรเถื่อนบัตรอะไรต้องมีอะไรที่เวียงแหงครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกผู้ว่าให้ทุกนายอำเภออัยการทุกคนเนี่ย ใส่ใจที่จะทำความดี ถวายเป็นพระกุศล และเพื่อความ มั่นคงของอาชีพของตนเองด้วยอย่าเห็นแต่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆ หรือข่าว นักโทษ VVIP ของจีน ผมไม่อยากพูดลึกไปกว่านี้มันระยำสุนัขมากครับในประเทศไทยเนี่ยมันน่าเฟะมาผมเจ็บปวดมาเป็น10 ปีนะฮะ22 พฤษภาคม 57 ลุงตู่ก็ Operation ซึ่งเราเรียกกันว่ายุทธการเด็ดดอกไม้หลากสีไพรีริยอเดชเนี่ย ปลายปี 28 ต้นปี 29 ผมชี้ให้จับกุมด็อกเตอร์คนดังและต่อสู้กับขบวนการ แดกด่วนในวงการข้าวและชาวนาผมยังต้องต่อสู้จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะขบวนการนี้มันใหญ่มันมีไอ้เหี้ยบางตัวนะฮะบางตัวนะเหี้ยไม่ใช่คนนะเหี้ยเป็นสัตว์ เหี้ยเวลานี้อุทยานแห่งชาติขายตัวละ500ครับ มีทั้งเหี้ยตัวผู้เหี้ยตัวเมียขังคูบานสันฝาน อะไรก็แล้วแต่คนสิ่งเหล่านี้มันถึงชั่วเพราะมันไม่ใช่คนเป็นเหี้ยเป็นตะกรวดนะฮะ เพราะฉะนั้น เหลือไม่กี่วันเนี่ย อำนาจอธิปไตยถ้ายุบสภาปุ๊บ อำนาจอธิปไตยจะอยู่ในมือเรา เวลานี้อำนาจของเราอยู่ที่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะบริหาร ตุลาการอยู่ก็อยู่ที่ท่านประธานศาลฎีกา นิติบัญญัติก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ ครับท่านครับความดีชนะทุกสิ่งนะฮะวันนี้วันเบาๆก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพราะ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินสมเด็จพระชิตเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ขอกราบพระบาทที่หลังจากพระองค์เจริญสัมพันธไมตรีกับจีนแล้วจีนก็ซื้อข้าวไทยไปแล้ว 500,000 ตันครับเพราะฉะนั้นชาวนาก็มีความสุข พอจะอ้าปากได้มันก็ขยับกันไป แต่อยากจะบอกชาวนาว่าการที่ท่านรวมตัวกันเนี่ยนั่นท่านน่าจะทำตลาดกันเองได้นะในสมัยลุงตู่ก็ดีท่านชัดชัย ถ้าการใดที่ท่านไปดึงลงสีมาดึงสมาคมนู้นตรงนี้มา ท่านจะเรียกตัวเองว่าสมาคมชาวนาได้อย่างไรอันนี้คือคำถามนะครับ ผมไม่รู้ผมนับถือท่าน แต่ผมรู้เรื่องราวของชาวนามาตั้งแต่ปลายปี 2524 นะฮะ ช่วงมาจิตเป็นจิตอาสาของกองงาน 90 โทกรมทหารรักยิ่งรู้มากไปฝันนั้นและปัจจุบันยิ่งเห็นอะไรเยอะนะฮะตอนนี้อัยการท่านก็มีความเห็นเรื่องเงิน 940 แล้ว แต่จะเป็นกระทรวงไหนยังไม่พูดนะฮะข้าราชการเขาเรียกว่ากระทรวงเปรตนะฮะหรือกระทรวงหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระทรวงหน้ากากแดกดอกซ่อนกิ่งแดกด่วนบานทะโลกเป็นของทราครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมก็ยุบสภาแล้วนะครับ ก็ คืนอำนาจให้ท่าน คืนอำนาจให้ท่าน ท่านเห็นตอนนี้ผมว่าตัวเลือกมีไม่เยอะแล้วครับ ท่านก็ดูว่า พรรคไหน นอกจากจะมี policy ที่ดีแล้วต้องมี implementer ที่ดีด้วย ไม่ใช่พูดแต่ policy policy แต่ถึงเวลาปฏิบัติไม่ได้ คำว่าการปฏิบัติมันก็มีหลายมิติหลายรูปแบบ มีความรู้พอที่จะปฏิบัติหรือเปล่า มีความกล้าพอที่จะปฏิบัติหรือเปล่า มีความเก่งพอที่จะผลักดันหรือเปล่า มีบารมีพอที่จะแสวงหาความร่วมมือหรือเปล่า โอ้มันมีตั้งหลายอย่างเยอะแยะ ผมไม่ห่วงหรอกนะครับ ผมคิดว่าผมก็มีพอสมควรนะครับ ก็คิดว่า เรื่องเหล่านี้ ท่านต้องช่วยกันละ นะครับ ว่าปีหน้า ยังไงก็ต้องเลือกตั้ง เพราะสภาพการเมืองที่มันดำรงมาจนถึงจุดนี้ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้ว รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไปได้ได้ไง ไม่ต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรอกครับ อภิปรายไปก็แพ้ครับ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น ก็ผมก็บอกแล้วไงว่า 31 มกรา ยุบสภา แต่ถ้าท่านรอถึง 31 มกราไม่ไหว ก็ไม่มีปัญหา ท่านจะให้ผมยุบ 12 ธันวาวันเปิดสภา ผมก็พร้อมยุบนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรที่ มัน ทำแล้วไม่เสร็จหลายอย่าง ท่านก็ต้องไป blame คนนั้นนะ จะมา blame ผมไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ยอมเพราะจะบอกว่าให้อภิปรายแล้ว ให้โหวต ต่อให้อภิปราย ห่วยขนาดไหน ก็แพ้ต่อให้อภิปรายดีขนาดไหน หรือว่า ตอบโต้ชี้แจงดีขนาดไหนก็แพ้ เพราะไอ้รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันไม่ใช่ win-win นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ให้มันเกิด win-win กับ politics ผมให้มันเกิด win-win กับประชาชน ผมไม่ได้ ผมให้อย่างน้อย 3-4 เดือน 2-3 เดือนนี้ผมเชื่อว่าประชาชน win ประเทศไทย win ผม happy แล้ว ผมจะ lose ผมไม่มีปัญหาเพราะผมเชื่อว่าผมก็มีพรรคของผมก็มี policy ดีๆที่ไปว่ากันตอนสนามเลือกตั้ง